ทำไมขอฮาลาลได้ทำไมมีฮาลาลทำไมได้ใบ certificate ติดกันนี่สี่ปี ปีที่สี่ออกแล้วค่ะ ทุกคนกรี๊ดหน่อย ทุกคนว่าจะกรี๊ดนานแล้วนะ ลืม ดูดิ ยุ่งจนลืม โอ้ยกระดิ่งมาใกล้ๆฉันหน่อยสิ ทุกคนใบ certificate ออกแล้ว ปีที่สี่ มันจะ perfect อะไรเบอร์นี้อะช่วยครูกรี๊ดหน่อยลืม ทุกคนเขาเพิ่งส่งมาให้เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ลืมได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเอาไปโชว์เป็นคนขี้โชว์ <laughs> เป็นคนขี้โชว์นะคะอะไรที่มันเป็นดีสำหรับแบรนด์อีฉันโชว์หมดเลยนะคะใบ certificate ทุกคนทำไมต้องกรี๊ดเพราะใบ certificate บ่งบอกถึงว่าประเทศที่เราจะส่งไปให้การยอมรับ ตรวจเรียบร้อย เพราะฉะนั้น เห็นไหมได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ ถึงออกใบ certificate ยืนยันว่าเราได้ใบการันตีปีที่สี่แล้วโอ้โห ทุกคนเนื่องจากว่าปีที่แล้วเราโดนหนักมากในเรื่องของการเคลมนะคะ ใครเป็นอะไรก็บอกว่ากินแล้วหายกินแล้วดีมาบอสกินแล้วหายกินแล้วดีกินแล้วหายกินแล้วดีไอ้คนพูดก็แบบว่า เออ เราก็ดีใจเนาะที่เขากินเขาหายเขาดีแต่อ้าวพี่อูหน้าหาย
ไม่เป็นไรครึ่งหนึ่งก็เอา
อ่า ปรากฏว่า โดนเรื่องเคลมสินค้า พอโดนเรื่องเคลมปุ๊บใบ certificate โดนระงับทันทีเลยทุกคนพอโดนระงับเสร็จเขาต้องไปตรวจสอบเลยค่ะนะคะเพราะว่ามีประวัติอ่ามีประวัติว่าเคลมแต่เห็นไหมทุกคนเราบริสุทธิ์เขาไปตรวจสอบเราบริสุทธิ์ค่ะ
มีการตรวจสอบ ใช่
เพราะเราไม่ได้เคลมคนที่เอามาโพสต์คือคนตัวเป็นๆคือเราอ่ะมีใบพิสูจน์ให้เขาหมดเลยครูและผู้บริหารเนาะพี่ป่านพี่ลุงพี่หนุ่มพี่แดงบอส
ครับ
เราอะค่ะเตรียมเอกสารไปเดินทางไปเลยค่ะ เดินทางเข้าหาเลยค่ะ เอาเอกสารไปตรวจสอบเลยว่าเราไม่ได้เคลมนะคะ เราพูดความจริงทุกอย่างเป็นเรื่องจริง แล้วคนที่เอามาโพสต์โอเคเขาหายเขาเลยมาแบ่งปัน แต่พอกฎหมายออกว่าห้ามแบ่งปัน ห้ามบอก เราก็จะได้รู้เราก็ไปยอมรับว่าอ่ะโอเคค่ะ ต่อไปหนูก็จะได้บอกทุกคนว่าคุณเป็นอะไรคุณเล่าได้ แต่คุณห้ามบอกว่าคุณกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สมมุติคุณบอกว่า คุณหายจากโรคนั้นโรคนี้ คุณก็ห้ามโชว์ว่าฉันกินอันนี้นี่นี่ฉันกินอันนี้แล้วฉันก็เลยหายจากโรคนั้นโรคนี้ไม่ได้ เห็นไหมอ่ะพอเรารู้เราก็มาแจ้ง ทีนี้ค่ะ คุณคิดดูนะเขาต้องตรวจสอบเราละเอียดมาก เพราะเราโดนหลายเคส
ใช่ครับ
ว่าเคมเคสนั้นเคสนี้เขาตรวจสอบเราประมาณหกเดือนหกเดือน ปกตินะคะ คือเราเคยได้มาแล้วเขาจะตรวจแป๊บเดียวค่ะ ไม่เกินสามเดือน แต่ของเราตรวจหกเดือน เพราะเรามีเคสที่เป็นเป็นอันนี้อยู่ ปรากฏว่าออกแล้ว <laughs> อุ้ยทำไมเพิ่งนึกได้ก็ไม่รู้อะนะแบบข่าวดีมันเยอะไงทุกคน มันกรี๊ดไม่หวาดไม่ไหว ห่วงกรี๊ดข่าวดีของพี่น้องลืมกรี๊ดข่าวดีของบริษัทอะ
ใช่ ออกแล้วนะครับออกแล้วนะครับ
ใบ certificate ออกแล้วปีที่สี่อ่ะขอ
ปีที่สี่นะ